นายประจักษ์ ฤกษ์ศรีจันทร์ชาวนาในพื้นที่ตำบลสระแก้วอำเภอเมืองกำแพงเพชรซึ่งทำนากว่า30ไร่ก็ต้องซื้อปุ๋ยเป็นเงินกว่า 20,000 บาทนะคะก็บอกว่าถ้าเกิดรัฐช่วยค่าปุ๋ยคนละครึ่งก็ลดต้นทุนการปลูกข้าวไปได้มากทีเดียวค่ะ
ถ้าเขาไม่กำหนดว่าปุ๋ยยาจะใช้เท่าไหร่นี่ผมก็ว่าดีกว่า คืออย่างจำนวนที่เราใส่เนี่ยต่อคราวสองคราวนี่ก็ประมาณ20,000กว่าแต่คือนามันตก30ไร่นะแต่ทีนี้ถ้าก็ให้20ไร่ผมว่ามันน้อยอีก ทีนี้ก็ต้องดูว่าที่เขาให้ส่วนต่างเขาให้แค่20ไร่เขาไม่ให้เกินนาทีนี้เขาว่าคนละครึ่งถ้าคนละครึ่งถ้ากำหนดแค่20ไร่ผมว่ามันน้อย
ขณะที่กลุ่มชาวนาที่ปลูกข้าวแบบอินทรีย์ที่พิษณุโลกค่ะเขาก็สะท้อนเหมือนกันบอกโครงการนี้ดีนะช่วยลดต้นทุนให้กับชาวนาได้แต่ก็อยากจะให้พิจารณาเพิ่มเติมให้ชาวบ้านที่เขาปลูกข้าวแบบกระช่วยเหลือไปด้วยค่ะ
คนละครึ่งก็ดีแต่ก็ต้องดูก่อนว่าปุ๋ยที่เขาให้เนี่ยเป็นปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ย แบบที่เราไม่ใช้ ของพวกฉันนี่ทำแบบคล้ายๆอินทรีย์ไม่ได้ใช้ปุ๋ยไม่ได้ใช้อะไร ถ้ารัฐบาลจะเอาปุ๋ยมาให้ก็ต้องดูก่อนถามก่อนว่าให้ปุ๋ยอะไรที่จะเอามาให้ใช้ ใช้ได้ไหม ถ้าใช้ไม่ได้ก็คือไม่เอา
ชาวนาบ้านเกิ้งตำบลเกิ้งอำเภอเมืองมหาสารคามก็สนับสนุนโครงการนี้นะคะเพราะว่าราคาปุ๋ยเนี่ยเป็นรายจ่ายของชาวนาที่ต้องแบกรับจำนวนมากในแต่ละปีแต่ก็อยากจะให้รัฐบาลสนับสนุนด้านอื่นด้วยอย่างเช่นค่าเกี่ยวหรือว่าประกันราคาข้าว เช่นเดียวกับชาวนาบ้านปีกฝ้ายตำบลหนองตาดอำเภอเมืองบุรีรัมย์ค่ะส่วนใหญ่เขาก็ทำนาหว่านช่วงนี้อยู่ระหว่างรอฝนตกมาหล่อเลี้ยงต้นข้าวรอใส่ปุ๋ยบำรุงต้นข้าวที่หว่านไปแล้วบางคนก็กำจัดวัชพืชออกจากแปลงนาตัดหญ้าที่ปกคลุมตามคันนาพอทราบว่ารัฐบาลมีโครงการปุ๋ยคนละครึ่งรัฐชาวนาช่วยกันจ่ายคนละครึ่งก็บอกว่าดีเพราะว่าจะช่วยบรรเทาต้นทุนในการทำนาได้เพราะปัจจุบันชาวนาก็ต้องแบกรับภาระต้นทุนค่อนข้างสูงไม่ว่าจะเป็นราคาปุ๋ยราคาน้ำมันค่าไถเองก็แพงขึ้นมากแต่ก็ต้องทำนาค่ะเก็บผลผลิตอย่างน้อยๆก็บริโภคแล้วยามจำเป็นก็เอามาขายได้ค่ะ
รัฐช่วยคนละครึ่งนี่สามารถแบ่งเบาได้ไหม
ก็แบ่งได้ครับ ก็ช่วยได้เยอะอยู่ และใช้จ่าย
ก็ดีเลยเนาะ
ครับ
แล้วนอกจากที่เขาจะช่วยปุ๋ยคนละครึ่งแล้วเนี่ย ในฐานะที่เราเป็นชาวนาเราอยากให้ช่วยอย่างอื่นอะไรเพิ่มเติมบ้าง ราคาข้าว
ราคาข้าวครับ ราคาข้าว ก็ไม่ค่อย <coughs> สูงครับ
ค่ะ
ก็อยากให้ได้ ช่วยชาวนาอย่างเงี้ย ราคาข้าวอย่างเดียวแล้ว
อืม
อืม
อยากให้อยู่ที่ราคาเท่าไหร่ตันเท่าไหร่
ราคา <coughs> นี่ก็ ตอนนี้ก็12 บาท ไปขายแล้ว ก็อยากได้ คนละ โล20นะครับสูงสุด
ถ้าเป็น
ก็ไม่ต่างจากชาวนาในพื้นที่ตำบลอินทประมูลอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองค่ะเขาก็เห็นด้วยกับโครงการนี้เพราะว่าปลูกข้าวแต่ละรอบก็ต้องใช้ปุ๋ยเยอะตอนนี้ปุ๋ยก็แพงอยู่ด้วยค่ะถ้าเกิดรัฐช่วยเหลือก็ลดค่าใช้จ่ายลงได้แต่นอกจากโครงการปุ๋ยคนละครึ่งนี้แล้วสิ่งที่อยากได้เพิ่มเติมก็คือพยุงราคาข้าวให้หน่อยอย่าให้มันต่ำกว่าตันละ10,000 บาทค่ะ
แล้วปุ๋ยนี่เราใส่ประมาณกี่ครั้ง
สองครั้งครับ 2 ถึง
สอง
3 ครั้ง แล้วแต่ต้องดูข้าวด้วยครับว่ามันงามดีไม่ดี
ค่ะ แสดงว่าปุ๋ยก็เปลืองดิ
ก็เปลือง
เปลืองปุ๋ยใช่ไหมอืมแล้วรัฐบาลเขาออกมาว่าจะช่วยปุ๋ยครึ่งหนึ่งกับชาวนานี่คิดว่าดีไหม
ก็มันก็ดีกว่าชาวนาครับ
อืมแบ่งเบาภาระได้เยอะ
ใช่ เพราะมันก็ปุ๋ยมันก็แพงอยู่
อยากให้ผ่านเพราะว่ามันก็ช่วยลด ยังไงก็ราคาข้าวก็ อย่าให้รอดหมื่นใช้ได้
อืมจะ
ชนะพออยู่ได้
ชาวนาพออยู่ได้
ชาวนาที่สุพรรณบุรีก็บอกว่าโครงการนี้ช่วยเหลือชาวนาได้จริงนะคะแล้วก็น่าจะมีผลผลิตเพิ่มขึ้นในรอบปีการผลิตต่อไปหลังจากช่วงที่ผ่านมาอากาศมันร้อนค่ะพอร้อนจัดผลผลิตก็ลดลงแต่ว่าต้นทุนมันไม่ได้ลดลงตามเท่ากับว่าเขาลงทุนทำนาไปนะแทบไม่เหลือกำไรเลยค่ะ
มันก็ดีอะ
อืม
ดีเลยละดีมากๆสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีนะ
อยาก อืม
คนที่มีก็จะซื้อไม่ซื้ออีกเรื่องจะเอาไม่เอาอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
แต่คนที่ไม่มีอะคือดีใจมากๆเลย
ครับ
เพราะปุ๋ยยาต้องใส่อยู่แล้ว
อืม
แล้วใส่มากด้วย
ครับ
ชาวนาที่พระนครศรีอยุธยาปรากฏว่าไม่เห็นด้วยกับโครงการนี้นะคะเพราะบางคนเขาบอกว่าเขาใช้วิธีเชื่อปุ๋ยกับร้านค้าหรือว่าเซ็นไว้ก่อนจ่ายทีหลังก็มองว่าวิธีการแบบนี้มันอาจจะไม่ตอบโจทย์ก็อยากจะให้ปรับเป็นวิธีอื่นอย่างเช่นเอาคูปองไปแลกปุ๋ยค่ะ
ตรงนี้ยากครับที่จะถึง เพราะ จะให้พี่น้องชาวนาต้องไปจ่ายครึ่งหนึ่ง เพราะพี่น้องชาวนาที่ทำนากันแต่ละรุ่นแต่ละฤดูกาลเนี่ยเพราะเชื่อเขาทั้งนั้น นะครับ เราจะเอาตรงไหนไปจ่ายครึ่งหนึ่ง นะครับ แต่โครงการอะดี แต่ มันไม่ถึงพี่น้องชาวนาโดยตรงหรอกครับ ถามว่าถึงมั้งไหมอาจจะมีบ้างแต่ส่วนน้อย100จะมีสัก10 คนได้หรือเปล่านะครับ ที่จะใช้เงินสด นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเงินเชื่อหมด